ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน พนักงานราชการตำแหน่งครูกศน.ตำบล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งที่หนึ่ง ไตรมาส หนึ่ง สอง ผู้เข้ารับการประเมิน ข้าพเจ้านางพรทิพย์ สุขบัญชาชัย ตำแหน่งครูกศน.ตำบล ปฏิบัติงานสกร.ระดับตำบลปล้อง ข้าพเจ้ามีผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในระบบฐานข้อมูล เพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ข้าพเจ้ามีการบันทึกข้อมูลในฐานข้อมูล ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างครบถ้วนทุกข้อ ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการ สกร.ระดับตำบล ข้าพเจ้ามีการรวบรวมข้อมูลพื้นฐานของสกร.ระดับตำบลปล้อง และมีการวิเคราะห์จัดทำแผนให้สอดคล้องกับนโยบายกรมส่งเสริมการเรียนรู้ มีการนำมาสู่แผนการปฏิบัติและการดำเนินงาน ตามที่กำหนด มีการประเมินสรุปผลรายงานผล จัดทำแผนรายงานใน ดี เอ็ม ไอ เอส อย่างเป็นปัจจุบัน ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าพเจ้าจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และจัดทำ คิว อาร์ Code ให้กับผู้เรียน สามารถได้เรียนทุกที่ทุกเวลา ในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีนักศึกษาที่รับผิดชอบทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด คน นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ยี่สิบเก้า คน มัธยมศึกษาตอนปลาย ยี่สิบแปด คน มีผู้เข้าร่วมทดสอบระดับชาติ เอ็น เน็ต สิบเจ็ด คน แยกระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เก้า คน เข้าสอบ เก้า คน มัธยมศึกษาตอนปลาย แปด คน เข้าสอบ แปด คน คิดเป็นร้อยละร้อย นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนจำนวน ยี่สิบ ชั่วโมงขึ้นไป และได้รับรางวัลเกียรติบัตรต่างๆ ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน สกร.ระดับตำบลปล้อง มีนักศึกษาจบหลักสูตรขั้นพื้นฐานรวม สี่ ภาคเรียนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เก้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย มัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน เจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค นักศึกษาสกรระดับตำบลปล้อง เข้ารับการทดสอบปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้าห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง รวมคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดสองสาม ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละผู้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ สกรระดับตำบลปล้อง มีผู้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในรายวิชาบังคับ มีเกรดเฉลี่ย สองจุดศูนย์ศูนย์ ขึ้นไป ในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบหกจุดห้าห้า ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คิดเป็นร้อยละ แปดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง เมื่อเทียบกับเป้าหมาย ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องจำนวน ห้า กิจกรรม ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย จำนวนผู้จบการศึกษาต่อเนื่องที่เข้าร่วมกิจกรรมร้อยละร้อย สามารถนำความรู้ที่ได้ไปใช้ในการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ต่อยอดอาชีพ พัฒนาตนเองชุมชนและสังคมได้อย่างเหมาะสม โดยยึดหลักการดำเนินชีวิตตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับกลุ่มเป้าหมาย ผลการดำเนินงานการศึกษาตามอัธยาศัยมีกลุ่มเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมเกินกว่าเป้าทุกกิจกรรม คิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับเป้าหมาย ข้าพเจ้าได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในแหล่งเรียนรู้ มีจำนวนผู้เข้ารับบริการเกินกว่าเป้าหมายของกิจกรรมโครงการบ้านหนังสือชุมชนคิดเป็นร้อยละร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ข้าพเจ้าได้รับความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนในตำบลปล้องเป็นอย่างดี ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ข้าพเจ้าได้มีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในกิจกรรมต่างๆ ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายตามนโยบายเร่งด่วนได้แก่ อาสาสมัครกาชาดอาสาด้วยใจร่วมฟื้นฟูภัยพิบัติ กิจกรรมอาสาสมัครกาชาดมอบสิ่งของแก่ประชาชนในพื้นที่ตำบลปล้อง กิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรามหาราชเป็นต้น ผลการดำเนินงาน ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงาน Best Practice สกรระดับตำบลปล้องได้มีระดับความสำเร็จในการจัดทำแผนปฏิบัติงานที่ดี Best Practice ตามตัวชี้วัดที่ทางกรมส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด โดยจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี สกรระดับตำบล การทำรายงานผลการปฏิบัติงานตำบล ผลงานที่เป็นเลิศ การทำตะกร้าหวายเชิงสร้างสรรค์ที่มีเอกลักษณ์ของชุมชนตำบลปล้อง โดยมีวัตถุประสงค์ให้กลุ่มเป้าหมายมีทักษะในการพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ให้มีความหลากหลายขึ้น นำความรู้ที่ได้มาประกอบอาชีพ สร้างรายได้ ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ทำงานอื่น ๆ ได้แก่ งานการเงิน งานการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต ติดตามรายงานผล กรรมการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตยตำบล สสปชต กิจกรรมวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า วันลูกเสือไทย คณะกรรมการดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้น